สวัสดีครับ มาพบกับ MITSUBISHI PAJERO สองจุดห้า จี ที Sport นะครับ ขับสี่ครับ โฟร์ wheel รุ่นท็อปสุดนะครับ ปี สองพันสิบสอง คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะ ฟรีดาวน์ครับผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะ หก ปี ร้อยเจ็ดสิบสอง งวด รถสวยบางเดิมนะครับ มาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะฮะ ปลายท่อคู่ ภายในก็สวยๆแล้วพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน วิทยุเปลี่ยนเป็นจอ Android นะฮะ กล้องมองถอยหลัง เบาะเป็นเบาะหนังสีเบจ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ เบาะคนนั่งแถวสองก็สวยสะอาดเรียบร้อยครับ แอร์ราวหลังคานะฮะ แถวสองแถวสามพร้อมครับ แอร์แบ็คคู่ระบบเบรก เอ บี เอส เบาะด้านหลังพับได้นะขนข้าวขนของสะดวกสบายเลขไมล์ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นกิโลเมตรนะกุญแจสองดอก book service ครบ สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับ เส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพครับ สนใจโทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า ครับ รับประกันครับ รถสวยบางเดิมไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ